เรามาถึงกันแล้วนะครับสวนนงนุชนะครับพี่โทน้องทูจะลังจะเข้าไปดู Dinosaur Shop นะครับ มีอะไรมากมาย เด็กๆต้องชอบอยู่แล้วนะครับมีของเล่นรูปไดโนเสาร์เต็มเลยนะครับ ทูเห็นไข่ไดโนเสาร์ไหมนน นี่มีไข่ไดโนเสาร์ด้วยนน นี่นะครับ นี่คือ ด้านหน้านะครับด้านหน้าทางเข้าของ สวนนงนุชนะครับอันนี้เราจะเข้าไปซื้อบัตรกันก่อนนะครับ อันนี้ป้ายด้านหน้านะครับของสวนนงนุชนะครับ เด็กๆเดี๋ยวเราเข้าไปชมวิวกันด้านในนะครับป้ายเดินทาง let's go นี่นะครับตะบองเพชร วันนี้เด็กๆมากินไอติมกันที่นี่เลยเหรอที่ไหนเนี่ยมากินที่ไหนครับ สวนนงนุชนะน้องทูบอกสวนนงนุชอร่อยไหมครับ
ไม่ชอบร้อนมากใช่ไหม
นี่นะครับ นี่เป็นสวนตะบองเพชรนะครับ เต็มเยอะเลยนะครับ รอบๆโอ้โหนะครับ สวนใหญ่มากเลยที่นี่ ครับอันนี้เราก็เข้ามาชมในส่วนของสวนพฤกษชาติกันนะครับ เด็กๆวิ่งไปดูไดโนเสาร์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมีทางขึ้นอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างบนกันนะครับ เราก็กำลังเดินทางขึ้นไปข้างบนกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมพันไม้ข้างบนกันนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นการ สาธิตการจัด สวนนะครับเนี่ยมีแคนตัสนะครับแคนตัสนี่หลากหลายพันธุ์นะครับ สวยงามมากเลยนะครับอันนี้ นี่ตัวอะไรเนี่ย
อันนี้เนวูฟิสแรปเตอร์
ครับอันนี้ก็เป็นหุ่นจำลองไดโนเสาร์ต่างๆนะครับ
ค่อยๆเดิน
อุ้ยเด็กๆไปชี้เป้าอะไรกันอีกแล้ว ไดโนอะไรเนี่ย <laughs> นี่ตัวอะไรเนี่ย
โลลาเซอร์
นี่ดูหน้าชัดๆนะครับโอ้โหน่ากลัวมากเลย
โอ้มาดูหน้ามันดิ แล้วไอ้ปากเหมือนนกแก้วเลยเห็นไหม
นะดูป่าเหมือนนกแก้วปะ
ปากมันเหมือนนกแก้วเลยตามันก็เหมือนนะ
นี่ตัวอะไรเนี่ย หาไหมอ้อ
มาอยู่ดาคอเตอร์
มาฮุยาคอเซอร์ ไดโนเซฟาโรซอรัส นี่หน้าตาอย่างนี้เองเหรอเนี่ย เอาละครับวันนี้เราก็มาถึงลาน Butterfly Hill กันแล้วนะครับของ สวนนงนุชแห่งนี้นะครับด้านซ้ายนะครับจะเป็น คิงคอง หรือลังงูตังเนี่ยเอาเดินไปหาเพื่อนหน่อยอุรังอูตัง อันนี้ นะครับอันนี้คือภาพ มุมบนนะครับที่เรา นำเสนอนะครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ น้องทูกำลังสนใจอะไรเนี่ย สนใจเจ้าจ๋อนี่เหรอปีลิงเหมือนกันนี่ นะครับเสือเขี้ยวดาบ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชม หุบเขาไดโนเสาร์กันนะครับเด็กๆไปนำทีมโดย น้องทูพี่โท อันนี้ก็เป็นระหว่างทางที่เราจะเข้าไปชมนะครับ นี่นะครับก็จะมี พันไม้มากมายนะครับ ตรงไปเลยลูกไดโนเสาร์ตรงไปเลย นะครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดของแมลงเต่าทองกันแล้วนะครับ เราเดินลึกเข้ามาก็เรื่อยๆแล้วนะครับ นี่แมลงเต่าทองตัวใหญ่ไป เรามุ่งหน้าต่อไปนะครับ เราที่จะไปเจอหูเราเจอต้นไม้ขวางอยู่ข้างหน้าแล้วนี่ อ้าวรอดรอดรอดแล้ว <laughs> เนี่ยอะไรเนี่ย น้องทูโทพี่โทดูที่ต้นอะไรเรียกตัวอะไรเนี่ยลูก ฮะเรียกตัวอะไร นี่โอ้โหนะครับ ยังไปนู่นต่อไปให้สุดเลยลูกแม่ ไปให้สุดแล้วจะเจอไดโนเสาร์ตัวใหญ่ นี่แมลงอะไรเนี่ยน้องโท แมลงอุ้ย ไป เดินทางต่อไปนะครับ โอ้ไดโนเสาร์ลงฝั่งขวามือ ลงไปเลย ใช่ปะ แมลงทับเหรอ
นู่นมันทับ
อืม นี่นะครับ เราเข้ามาดูจุด โอ้ตรงนี้มี เหมือนสวนสัตว์เลยนะครับมีสัตว์หลายเยอะเลย มีม้าลายก็มีนะครับม้าลายแต่เป็นรูปปั้นนะครับ อันนี้เขาเรียกสวนรวมพันไม้นะครับ ของสวนนงนุชนะครับ เราจะเดินข้ามสะพานแขวนกันแล้ว เร็วๆ สะพานแขวนนะครับโอ้โห
หนูกลัวหนูเดินจับ
นี่เราเข้ามาสู่ ดินแดนของไดโนเสาร์กันแล้ว โอ้โห มีนกเต็มเลยนะครับนก อันนี้ เราเดินบนสะพานแขวนนะครับโยกเยกโยกเยกดีจี เอาละครับเรามาถึงดินแดนแห่งไดโนเสาร์กันแล้วนะครับ โอ้น้องทู ชื่ออะไรครับ เยอะมากเลยนะครับโอ้โหตัวนี้ หันหน้ามานี่พอดีเลย ไม่อ้อมเรามาถึงดินแดนแห่งไดโนเสาร์เยอะมากเลยนะครับเฮ้ย
ตัวใหญ่ๆ
โอ้
ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
ตัวนี้ พี่เบิ้มของเราเลยพี่เบิ้ม เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจดูที่ไข่ที่มีไหมเจอแล้ว
เอาโทรแล้วลูก ไปเร็วเราไปดูตัวใหญ่กันตรง
ไปสำรวจกันต่อเร็ว สำรวจ
จะไปสำรวจกันต่อเร็วเราเก็บมุมไม่ได้เยอะสักถ่าย
อุ้ยมีเสียงด้วยอันนี้ <laughs> เนี่ยตัวนี้สวยอ๋อ มดตัวน้อยตัวนิด อันนี้เขา งงเลยมากเลยตัวนี้เขางง นี่ตอนนี้กำลังสู้รบกันนี่ สู้กันต่อสู้กันอยู่นี่
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
คืออะไรมีแต่ไดโนเสาร์ไม่ใช่
ไดโนเสาร์นี่ นี่มาดูโอ้ตัวนี้นี่นกตะกุมป่ะเนี่ย ตัวนี้เปล่าเนี่ยตัวนี้เปล่า นี่เดี๋ยวเราวนเข้าไปตรงนี้เลยลูก นู่นตรงนู้นก็มี
ตอนไข่ไง
ไข่ไดโนเสาร์ ว้าเจอแล้ว
เจอแล้วเจอเด็ก
นี่นะครับบริเวณโดยรอบ โอ้โหสุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียวไดโนเสาร์ อันนี้ โคโนซอรัสนะครับ โอ้โห เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะ น่าจะเหมือนปลาเลยนะครับเหมือนปลา นะครับเรามาถึงสวน ไดโนเสาร์นะครับ โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย โอ้โหนี่ ดูนู้นทางขึ้นข้างบนนู้น ตัวอย่างใหญ่เลย หุบเขาไดโนเสาร์ นู่นนะครับข้างบนนั้นเยอะเลย จะเดินชมไหมระวังรถด้วยนะเดินนะ น้องทูกำลังวิ่งบนภูเขาไดโนเสาร์นะครับ นี่นะครับทางเข้าภูเขาไดโนเสาร์นะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆของ สวนนงนุชไดโนเสาร์นะครับ สวนไดโนเสาร์ของสวนนงนุชนะครับ
เร็วจะไปเช็คอินแล้วนะคะ <laughs>
ที่ไหน
โอเค ไหนไหนขอสัมภาษณ์เด็กคนนี้หน่อย เหนื่อยไหมคะวันนี้ ฮะไม่เหนื่อยเรามาพักกันที่ไหนเนี่ย ฮะ พักกันที่ไหนครับน้องทู มาพักกันที่ เซ็นทาราอเวนิวเนาะหลังจากไปเที่ยวสวนนงนุชกันแล้วเนาะ ดูสินี่บรรยากาศรอบๆโรงแรมนะคะ นี่ตรง เดี๋ยวเราจะพักขึ้นไปพักกันข้างบนนะคะ พี่โทไม่ลงมาอยู่ตรงนู้นล่ะ เย็นไหมครับเย็นไหมเย็นเนาะ เดี๋ยวเรา ใช่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปห้องพักข้างบนเนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันว่าห้องพักเป็นยังไงเนาะ ไปเลยเข้าไปเลยลูก ไป อ่า ถึงชั้น7แล้ว709 705
ไม่ไป กล้าไปนู้นไปทางซ้ายนู้นห้องนู้น
ไปทางนู้นไปทางนู้นลูก
ตรงนู้นดี
6ไม่ต้องวิ่งลูกไม่ต้องวิ่ง709ครับโอ้โห หัวมุมเลย
มีกุญแจให้เปิดประตู
ไปเดี๋ยว ไปสิเข้าไปเข้าไปขอดูภายในห้องหน่อยเป็นไงมั่ง
กลัว
อืม อ๋อเป็นเตียงอย่างนี้เหรอ ห้องก็ไม่ใหญ่เนาะ
เครื่องกำลังดี
อืมอืมอืม อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้อง วางผ้าขนหนูไว้นี่ก่อนนะโอเค <laughs> อันนี้ห้องน้ำนะคะ อ่ารีวิวห้องน้ำหน่อย เห็นห้องน้ำไหม
รายการช่อง
อ่ะ
นะครับวันนี้เราก็จะมาทานอาหาร ดินเนอร์กันนะครับ ใช่ไหมโอ้โหวันนี้หิวจัดกินนี่เลย
<laughs> นี่นั่งข้างตู้ปลาด้วยนะคะ
ตู้ปลาขนาดใหญ่
โอ้น้องทูชอบเลยทูชอบไหมนั่งข้างตู้ปลา
นั่งข้างตู้ปลาแต่หนูเห็นปลาวัวไททันด้วย
อ่า เออเห็นไหม เป็นโต๊ะข้างตู้ปลาเลยค่ะน้องทูเป็นคนเลือกเองเลยครับ
นี่นะครับเมนูดินเนอร์ของชายโทนะครับเป็นอะไรเนี่ย เบเกอร์หมู
เบอร์เกอร์โอ้น่ากินจังเลย
ครับเมนูเบเกอร์หมูนี่ น้องทูขอกิน หน่อยได้ไหม
ของที่โรงแรม
โรงแรมเซ็นทรานะครับ
เซ็นทราอเวนิวนะคะโอ้โหน่ากินมากเด็กๆชอบอยู่แล้วค่ะกับ
อร่อยไหมลูก กรอบกรอบ ขนมกรุบ
แฮมเบอร์เกอร์
นานๆจะได้กินที
ครับ
นี่นะครับราดหน้าของแม่อ้อนะครับราดหน้าอะไรนะหมี่กรอบ
มีกรอบหมู
หมี่กรอบหมูนุ่ม
มันจะมีเนื้อด้วยนะแต่
<laughs> เลย เหรอ
เอาหมูดีกว่า
เดี๋ยวลองดู ฝีมือของ
เดี๋ยวลองดูรสชาตินะคะว่า
โรงแรมเซ็นทราครับเป็นไงบ้างพอจะสู้พ่อนูพาเพลินได้ไหม อันนี้นะครับเป็นพิซซ่าของน้องทูนะครับพิซซ่าหน้าอะไรเนี่ย
หน้าฮาวาย
ฮาวายเอียน
หน้าฮาวายเอียน
เออน่ากินจังเลยเนาะ กินอะไรอ่ะน้องทู
กินได้
ลงมือได้
อันนี้นะครับก็เป็นเมนูกระเพราเนื้อครับ ที่พ่อนูสั่งไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะรับประทานอาหารกันแล้วนะครับ
ขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะคะ เดี๋ยวสิลูก